วันนี้มาพักที่อำนาจเจริญนะจ๊ะ พักที่โรงแรมไฟคิดจ้า ด้านหลังโรงแรมก็จะมีคาเฟ่นะจ๊ะ เราก็เดินเป็นเลาะเลยสิคะ ชื่อว่าเถียงนานะคาเฟ่ อาจจะอายๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนจะมาคนเดียว ไม่มีคนถ่ายรูปให้นะคะ สวยนะ เดินไปเลยจ้ะ เดินลงไปเลยจ้ะ ลองไปชมวิวสั่งชาเขียวสักหน่อยนะ ดูซิข้างในเป็นยังไงบ้าง เดินเข้าไปเลยสิคะแม่ สวยนะบรรยากาศดี ใช้ได้ สั่งชาเขียวเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้ของมาเรียบร้อยแล้ว อยากถ่ายรูปนะ แต่ไม่มีคนถ่ายให้ก็ อืม สักพักหนึ่งเราก็เดินกลับเพราะมันยังแดดอยู่นะจ๊ะ เหมาะที่จะถ่ายรูปมาก วิวเขาสวยนะจะยอมค่ะ วิวก็สวยมาก ก็กลับสิคะ ไม่มีเพื่อนเนาะ มาคนเดียวเหงาๆหน่อยนะ กลับแล้วจากบันไดก็สวยๆกรุบกริบนะคะ ดังเดินเสียงดังตึ๊บตับตึ๊บตับไฮโซสาวบ้านนาจ้า บรรยากาศเลิศจะสวย แนะนำจ้า